สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า เวลาเรายืนรออะไรนานๆ เวลาที่เราหนาว หรือเวลาที่กำลังใช้ความคิด เรามักจะเผลอทำท่าอะไรโดยไม่รู้ตัว ใช่แล้วค่ะ มันคือท่ากอดอกนั่นเอง หลายคนคิดว่าการกอดอกเป็นแค่ท่าทางที่ทำเพื่อความสบาย หรือแค่เก๊กเท่ๆ แต่ในทางจิตวิทยาและภาษากาย ท่าทางเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำโดยสัญชาตญาณเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจไขความลับของบุคลิกภาพ และการทำงานของสมองคุณได้อย่างน่าทึ่งค่ะ วันนี้ไมค์จะมีทดสอบจิตวิทยาสั้นๆ ที่ง่ายมากๆ แค่คุณลองกอดอก ก็จะทายนิสัยที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ของคุณได้ค่ะ เดี๋ยวไปลองทำพร้อมกันเลย โอเคค่ะ กติกาคือห้ามคิดเยอะนะคะ มาอยากให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้ลองกอดอกทันทีค่ะ 1 2 3 ฮึบ ค้างไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนท่า ทีนี้ลองก้มลงไปดูที่แขนของตัวเองค่ะ สังเกตดูดีๆว่าแขนข้างไหนของคุณอยู่ด้านบน ไม่หมายถึงท่อนแขนที่ทับอยู่ด้านนอกสุดนะคะจำไว้นะคะว่าแขนไหนอยู่บน เพราะนี่คือตัวบ่งบอกว่าสมองซีกไหนของคุณที่โดดเด่นกว่าในการควบคุมการแสดงออกค่ะ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะคะ ถ้าคุณกอดอกแล้วพบว่าแขนขวาของคุณวางทับอยู่ด้านบน ยินดีด้วยค่ะ คุณคือชาว Rational Thinker หรือนักคิดสายเหตุผลค่ะ ในทางทฤษฎี เช่นงานวิจัยของโรเจอร์ สเปอรีเชื่อว่าการที่คุณถนัดเอาแขนขวาทับ แปลว่าสมองซีกซ้ายของคุณทำงานโดดเด่นกว่าค่ะ ซึ่งสมองซีกซ้ายเนี่ยคือศูนย์บัญชาการของตรรกะและเหตุผลเลยล่ะค่ะ คนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนมีระเบียบแบบแผน ชอบคิดวิเคราะห์ อะไรที่ไม่มีที่มาที่ไปคุณจะไม่ค่อยเชื่อ เวลาเจอปัญหาคุณจะไม่ใช้อารมณ์ฟูมฟาย แต่จะมองหาวิธีแก้ปัญหาหรือ solution แบบเป็นขั้นเป็นตอน ขั้นที่ 1 2 3 ไปค่ะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา จริงจัง และมักจะวางแผนอนาคตไว้เสมอ ข้อดีคือ คุณพึ่งพาได้ ทำงานเก่ง ตัดสินใจเฉียบขาด มีข้อควรระวังนิดนึง เพราะบางทีคนอื่นอาจจะมองว่าคุณเย็นชา หรือแข็งทื่อไปหน่อย เพราะคุณเอาข้อเท็จจริงนำหน้าความรู้สึกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ใครที่ก้มลงดูแล้วพบว่าแขนซ้ายของคุณวางทับอยู่ด้านบน คุณคือชาว Intuitive Creator หรือนักสร้างสรรค์ที่ใช้สัญชาตญาณค่ะ การที่คุณถนัดเอาแขนซ้ายทับแขนขวา บ่งบอกถึงการทำงานที่โดดเด่นของสมองซีกขวา ซึ่งเป็นฝั่งของจินตนาการ อารมณ์ และศิลปะค่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์หรือสัญชาตญาณแรงมาก มักจะตัดสินใจจากความรู้สึกแวบแรกหรือ gut feeling และมักจะแม่นซะด้วยสิคะ คุณมีความคิดสร้างสรรค์สูง ไม่ชอบอยู่ในกรอบเดิมๆ ชอบอะไรที่แปลกใหม่ คุณเป็นคนอ่อนไหว เข้าอกเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ดี มี empathy สูง เป็นผู้ฟังที่ดี เพื่อนๆ มักจะมาปรึกษาปัญหาหัวใจกับคุณค่ะ ข้อดีคือคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ปรับตัวเก่ง และมองโลกในมุมที่คนอื่นมองไม่เห็น มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ในบางครั้งคุณอาจจะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลมากเกินไป จนดูเป็นคนโลเล หรือเก็บเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาคิดมากได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงกันบ้างไหมเอ่ย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า นี่เป็นเพียงจิตวิทยาเบื้องต้นที่ดูจากแนวโน้มตามธรรมชาติของเราเท่านั้น ไม่ได้แปลว่าคนที่ถนัดเอาแขนขวาทับแขนซ้าย จะไม่มีหัวใจ หรือคนที่ถนัดเอาแขนซ้ายทับแขนขวาจะไม่มีเหตุผลนะคะ มนุษย์เราซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ เราใช้สมองทั้งสองซีกนี่แหละค่ะ แค่ถนัดคนละแบบเท่านั้น บางทีเรากอดอกก็เพราะแค่แอร์ในห้องมันหนาวก็ได้จริงไหมคะ <laughs> แล้วคุณล่ะคะ กอดอกท่าไหน แล้วผลที่ได้ตรงกับนิสัยของคุณหรือเปล่า คอมเมนต์บอกไมค์ข้างล่างหน่อย อยากรู้ว่าทีมขวาทับซ้ายหรือทีมซ้ายทับขวาเยอะกว่ากันค่ะ และถ้าชอบคลิปทายใจสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MindTalk พูดกับใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ